อ้าวสวัสดีครับ มาพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับวันนี้พามาเบิ่งกัน ลูกหมูคลอดใหม่ครับออกใหม่ครับ นะครับ ลูกหมูยัง ออกยังบ่สุดเลยครับกำลังออกครับลูกหมูครับน้องหมูนะครับ มาพามาเบิ่งกัน หมูกิน อาหารมักครับ ต้นกล้วยมักกากน้ำตาลครับ กับเกลือกับอัน อี เอ็ม เนี่ยครับ นะครับ ลูกนี่ตัวใหญ่ๆครับแม่นี่น้อยได้ครับครับลูกนี่โอ้ยพุ่นนะครับ นี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ หมูกินนั่นอาหารมักครับมักกากน้ำตาล ต้นกล้วย มักกากน้ำตาลกับเกลือแน่ แล้วก็ อี เอ็ม ครับ นะครับ ลูกออกมาครับผมนะนี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่แม่ตัวน้อยได้ครับผมนะครับ หากระโคตรวางนึงนี่แหละครับ ลูกออกมาปานได้ฮอดสิบมือแล้วครับผมนะนี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ สูตรอาหาร อาหารมักครับ ที่เคยลงให้ เฮ็ดให้เบิ่งในคลิปก่อนนะครับพากันไปเฮ็ดได้ครับเด้อ นี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยครับ กับบ่มีปัญหาครับคลอดได้เบิดครับคลอดธรรมชาติได้เบิดบ่มีค้างคามดลูกบ่มีค้างคาทางในครับ คลอดเองเลยครับบ่มีการซ้อยครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ครับแต่บ่ได้มีการซ้อยครับคลอดเองครับ แต่แม่นี่ครับตัวนี้น้อยนะครับแม่ครับแต่ลูกออกมาครับผมบักใหญ่นี่ครับ สูตรอาหารมักครับมักต้นกล้วยผสมกับน้ำตาล แล้วก็เกลือแหน่เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันเค็มนัว แล้วก็ อี เอ็ม ครับเราใส่เพื่อ ดับกลิ่นเวลามันถ่ายออกมามันสิบ่ให้มีกลิ่นแห้งครับ สิบ่ให้ขี้มันเหม็นนะครับ โอ้นะครับสะออนลูกมันครับ ปานออกมาได้สิบมือนะครับนะครับ นี่ก็บักใหญ่บักใหญ่เลยครับ แต่สะออนครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับเด้อตามคลิปที่ผมลงให้เบิ่งนี่นะครับ ตามที่คลิปเห็นให้เบิ่งนะครับสูตรอาหารมักต้นกล้วยกากน้ำตาล เกลือแล้วก็ อี เอ็ม นะครับ ตัวบักใหญ่บักใหญ่นะครับ นะครับน้องก็ยังออกยังบ่เบิดอยู่ครับลกยังออกยังบ่เบิดเลยครับ หากันได้เลยครับบ่แม่นตัวเลยครับ นะครับ อ่ะลกก็ยังผ้าอยู่ครับ บ่ได้แม่นตัวเลยครับบ่ได้แม่นว่าเอาหมูชิบมือมาให้เบิ่งนะครับ หาก็โคตรนี่นะครับนี่ครับนี่ครับนะ นี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่โอ้ย กล้องกล้องอย่างดีนะครับบ่แม่นกล้องขี้ตั๋วเด้อครับ กล้อง เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ตัวจริงเป็นจั่งใดในรูปมันก็เป็นจั่งซั้นนะครับ เบิ่งนะครับ แม่ตัวน้อยนะครับ ครับ เบิ่งแม่กับลูกครับ สั้นๆนะครับ แม่น้อยๆบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้อครับ แต่ลูกออกมานี่ครับเอ้ย เมื่อวานนี้เมื่อก่อนไปเบิ่งหมูเขาออก ได้แปดตัวเก้าตัว ตัวน้อยๆนะครับบ่พอบ่ซ้ำนี่ซ้ำ ออกมาก็ได้ แต่อันนี้พนะปานหมูสิบมื้อนะครับปานหมูได้ลูก ออกมาได้สิบมื้อแล้วพอนะครับบักใหญ่บักใหญ่พอเอ้ย คลอดเองธรรมชาติเลยครับบ่ได้ซอยเลยครับ ก็บ่มีปัญหาครับ ก็ สำหรับคนที่เลี้ยงหมูก็ลองเพจเบิ่งครับ เอาให้กินตอน มันมันท้องนะครับ หรือว่าก่อนท้องก็ได้ครับ กินให้มันแม่มันก็สิผิวงาม อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ลูกก็ได้กินนำแม่มันก็ เฮ็ดให้ สมบูรณ์แข็งแรงครับ ออกมาบ่มีเป็นเปี้ยเป็นร่อยครับบ่มีแคะแขนครับ ออกมานี่ดีดด้องๆมีแต่ตัวห้าวๆครับ มีแต่ตัวแข็งแรงครับ นะครับโอ้ยตัวบักใหญ่บักใหญ่แต่สะออน แต่ก่อนเลี้ยงครับบ่ได้ เฮ็ดสูตรอาหารหมักให้มันกินครับก็มี เอ่อหัวอาหาร หมูท้องให้มันกินก็เอาลูกออกมากับ บ่ปานใดครับ ก็มีโตหลอดโตแคะแกนโต ออกมาก็บ่แข็งแรงปานใดครับสเปะสปะก็มีแต่ พอมาเฮ็ดเบิ่งครับ พอมาเฮ็ดเบิ่งสูตรอาหารหมักนี่โอ้รู้สึกว่า ได้คอกออกมานี่สามสี่คอกนี่มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่อ้วนๆเลยครับ มีแต่ตัวแข็งแรงครับ ได้ออกมานี่บ่กี่ชั่วโมงนะครับนี่ครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงนะครับนี่ครับ นะครับ คลอดออกมาทีละสองทีละสอง แต่ว่าคอกนี้ได้หกตัวครับ น่าจะเบิดแล้วครับ เพราะว่าน้องมันออกมาแล้ว แต่ว่า มีตัวบักใหญ่บักใหญ่ครับ บักใหญ่แห้งครับ ผสมกับแม่เลยครับ แม่ตัวน้อยๆนะครับ นะถ้าใครสนใจก็เบิ่งคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ลองเพจเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ เพื่อจะได้มีสิ่งดีๆนำเสนอให้อีก ขอบคุณที่ รับชมและติดตามครับ ขอบคุณครับ